สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงมืดค่ำแบบนี้กันหน่อยนะครับทุกคนผมมาแล้วมาฟังข่าวกับผมก่อนนะครับมีข่าวมาอัปเดตจากสปอร์ตกับสื่อเมืองกระทิงดูอย่างสเปนเนี่ยบอกว่าจอร์จเมนเดสครับเอเย่นคนดังได้เสนอเจาฟิลิกให้กับแมนยูพิจารณานะครับเพื่อที่จะเป็นตัวแทนของคริสเตียโนโรนัลโด ก็คือตอนนี้พี่โดเองก็แยกทางกับแมนยูเป็นที่เรียบร้อยครับไม่มีอะไรติดขัดต่อกันนะครับทำให้เอริกเทนฮากตกเป็นข่าวว่ากำลังมองหาดาวยิงคนใหม่เพื่อที่จะไปทำหน้าที่แทนโรนัลโดในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เลยครับ แล้วจากด้านของเจาฟิลิกเองก็ทำผลงานกับตราหมีแอตมาดริดไม่ค่อยสมราคานักเตะค่าตัวแพงสุดของสโมสรตอนที่ย้ายมาจากเบนฟิก้าเมื่อปี 2019 นะครับและตกเป็นข่าวว่าแมนยูที่พร้อมทุ่ม 85 ล้านปอนด์ก่อนหน้านี้เนี่ยสปอร์ตเองนะครับก็บอกต่อนะว่าเจาฟิลิกหมดความอดทนกับเดียโก้ซิเมโอเน่แล้วหลังจากที่ซิเมโอเน่เนี่ยปฏิบัติต่อเขาไม่ดีเลยนะหลังไม่เคยได้เป็นตัวจริงในลาลิก้าเลยตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาก็คือว่าตอนนี้ครับเจ้าฟิลิกเนี่ยตกเป็นข่าวว่ากำลังพยายามมองหาทางย้ายออกจากถิ่นว่านตาเมโตโปลิตาโนแต่ค่าตัว 85 ล้านปอนด์เนี่ยคือข้อจำกัดที่สำคัญนะน่าจะเป็นปัญหาอยู่ แมนยูก็เป็นเพียงหนึ่งใน3สโมสรที่มีกำลังเงินพอจ่ายไหวนะรวมกับไบเยิร์นมิวนิกแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งแอตมาดริดเองก็น่าจะพร้อมขายเพราะมีปัญหาทางการเงินอยู่หลังไม่ได้เล่นฟุตบอลยุโรปแล้วณเวลานี้ด้วยโอ้โหก็ต้องติดตามครับเพราะว่าจอร์จเมนเดสก็เป็นเอเย่นของโรนัลโดด้วยนะครับอาจจะมีการแนะนำให้เอาเจาฟิลิกไปนะเพื่อที่จะเป็นตัวแทนของโรนัลโดก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรยิ่งนักเตะอยากย้ายออกจากแอตมาดริดด้วยนะครับก็ต้องมาตามดูกันว่าข่าวนี้จะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม